นี่ครับ อันนี้คือไฮไลท์ของงานครับบั้งไฟ10 ล้านครับ น่าจะ จุดปิดงานนะครับอันนี้10 ล้านครับ แต่สถิติบั้งไฟ10 ล้านที่ดีที่สุด ของประเทศไทยตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ สนามที่บัวโคกนะครับยังไม่มี สนามไหนทำลายสถิติได้ครับ สถิติดีที่สุดยังอยู่ที่บัวโคกครับเราก็ต้องรอลุ้นว่า ปีนี้จะมีสนามไหนบ้างที่ทำลายสถิติ ของบัวโคกได้ครับ ครับ คณะ เสียไว้ก่อนนะมาไว้ก่อน
ใช่ไหม
ไงขนาดนี้ครับประมาณเกือบชั่วโมงพอละมั้ง <laughs> มาไป
แมน ประมาณชั่วโมง เพื่อสิอิ่มน้ำ
แม่นครับ ที่ไป
ล้างให้หัวมันเย็น
3 ชั่วโมงพอดีล่าง <laughs> ระยะเวลาเนี่ย ทางฝนตก
มาอยู่บ่
มาแล้วมาแล้วฝนมาแล้ว
บาง